ว่าตาม แม้ไม่ใช่ตำรวจหรือทหาร จะปกป้องพาก็หาไม่ เรียนมาจากพวกผมเลยมั้ง แม้ไม่ใช่ตำรวจหรือทหาร เออ เอ๊ะ จะปกป้อง พาก็หาไม่ เราจิตอาสาเข้าหงแหนไทย น้องพีกายกลายเป็นเช่นเดียวกัน อันลิงข้ามกลางป่าจับมาหัน อันลิงข้างกลางป่าจับมาหัก
อันลิงข้างกลางป่าจับมาหัก
สารพัด
สารพัด
จับถูกได้ดังใจหมาย
จับถูกได้ดังใจหมาย
เรานักเรียนอยู่เพียรสวนแทบตาย
เรานักเรียนอยู่เพียรสวนแทบตาย
ถ้าเอาดีไม่ได้ก็อาลิง
ถ้าเอาดีไม่ได้
สามที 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 ใจเย็น เข้มแข็ง กล้าหาญ อดทน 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะแม่น้องน้อง ตกลงกันแล้วว่าว่ายี่สิบหกปี เห็นเนาะ เชิญรับทาน ขอบคุณครับ
ไปลุย
ใช้เท้าใดเท้าหนึ่งเป็นจุด ขาอีกขาหนึ่งนะครับที่เคลื่อนไหวก็ได้มือนะครับที่แขนที่ตาที่ยังก็ได้นะครับเด้อเฮ็ดได้ นะครับตามไปนะครับถ้าเราเอาขาซ้ายออกนะครับเตะปุ๊บก็คลายเกียร์เราปุ๊บเขาอยากคลายขาขวาเขาก็เอาเท้าซ้ายนะครับมาชิดเท้าขวาไว้นะครับเป็นจุดไว้ส่วนมือ นะครับให้ยกขึ้นมานะครับอยู่ในระดับเอวหรือระดับเข็มขัด โดยให้มือซ้าย หลังมือซ้ายแนบชิดติดกับหลังของเราหลังตัวเอง มือซ้ายกอดกุมมือขวาเห็นไหมครับกอดกุมมือขวา หัวแม่มือขวา
หมดสิ้น อันนี้ คือแถวตอนนะครับ ผมจะสั่งนับนะครับ นับเฉพาะแถวนี้เท่านั้น นะครับเพื่อเช็คยอด แถวนี้ นับ
สอง สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สมมติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้น ท่านนายกก็จะมาตั้งศูนย์บัญชาการ ในศูนย์บัญชาการก็ พอเกิดเหตุเนี่ยท่านก็จะให้ประสานงานเนี่ย เรียกมาทีละทีมทีละทีมทีละทีมในการทำทีมแรกเป็นทีมค้นหาทีมสอง
ครับเสียงนี้เป็นเสียงนะครับผู้บัญชาการนะครับเรียกประชาสัมพันธ์ครับ
ประชาสัมพันธ์มาเนี่ยประชาสัมพันธ์
นะครับมอบหมายภารกิจทีมกู้ภัยไปดำเนินการช่วยเหลือประชาชนนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยซื้อปลานี้ มีจักคนอันอยู่นี่สองคนต้องมาน้องผู้หนึงน่ะสลบอยู่ทางนั้นไปเอา
อันนี้ซื้อปลาเนี่ย เอาเจ้าที่ประจรบ้างละไป
โอ้เต้นอยู่เต้นอยู่แต่มันจะล
เต้นค่อยๆเต้นค่อยๆ
ผมซื้อคนคนเดียว
ขอขอช่วยหน่อยพยาบาลช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว พยาบาลช่วยหน่อย
ค่ะเป็นลมหนึ่งค่ะขาหักหนึ่งค่ะ
ได้นำส่งโรงพยาบาล
ได้นำส่งโรงพยาบาลแล้ว สองรายค่ะ
สนับสนุน ในเรื่องการบาดเจ็บนะครับผม ได้ช่วยผู้บาดเจ็บ ออกจากที่ประหลักหักไป
นะครับ ศูนย์บัญชาการได้ส่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปค้นหากู้ภัยรักษาพยาบาลนะครับสามารถ ช่วยจะฟื้นฟูเยียวยาให้สู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดครับ
ครับขอบคุณครับ
จากอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไม่ได้มีผู้ เสียชีวิตไม่เสียหายนะครับทางศูนย์ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นางประมวล นนอาสา นางหนูจีน พายไธสง
เป็นภาพ ประทับใจของวันนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน
หมายมงคลหน้าตาเป็นไง ไทยสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตตรวจสอบครับ
ลูกหลานขอพนมนิ้วใส่หัวขอมาทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุวัณโณสุขังพลังนะครับก็คือเนาะคงมาเหลือครับ เนี่ยก็ ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงความสุขเป็นของพี่น้องเงินทองของคุณสวัสดีครับ